บอกชื่อเพลงอภิรมย์ให้พี่สามเพลง
ผิงไฟค่ะ ดวงตานั้นค่ะ
อีกเพลงหนึ่งค่ะ อีกเพลงหนึ่งติ๊กตอก
ได้ได้แค่นี้จริง
ได้แค่นี้จริงๆโอเคค่ะ
ผิงไฟครับ จะสาวใช้อะไรครับ จี พี เอส ครับ
โอเคค่ะตบมือนักได้สามคำค่ะ นักร้องนำวงอภิรมย์มีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อตายค่ะ
พี่ตาย โอเคถูกต้องค่ะรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท นักร้องนำวงอภิรมย์มีชื่อว่าอะไรหนึ่งโอเคไม่ได้ขอโทษนะคะ ช่วยบอกชื่อเพลงของวงอภิรมย์มาสามเพลงค่ะ
ผิงไฟเจ้าสาวชัยไลแล้วก็อะไร
ไม่ได้หมดเวลาค่ะ
ผิงไฟเจ้าสาวใส่ไรอะไรวะ
สามหมดเวลา
สะพายวันนะครับ วันสบาย
วันสบายหนึ่งวันสบายหนึ่ง
เจ้าสาวใช้ไร
เจ้าสาวใช้ไรสองอะไรนะหนาวหนาวอ่ะหนาวแล้วก็ต้องทำอะไร
ห่มผ้า
ห่มผ้าห่มผ้า
ผิงไฟ
ถูกต้องค่ะ
เจ้าสาวไฉไลไม่อยากเอาเพลงผิงไฟไงมันตลาดไปวันสบาย
พี่ย้ายคนอื่นบอกดิพี่ย้ายคนอื่นบอกอ่ะผิงไฟก่อนสามครบโอเค
เจ้าสาวไฉไลผิงไฟ ดวงตา
ครบโอเคถูกต้องค่ะน้องไม้
ผิงไฟเจ้าสาวไฉไลแล้วก็จดหมายจากโจโจ้
รับไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบาท
พี่หนูไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟัง
เพราะว่าหนูเป็นคนแบบไม่สื่อสารกับโลกภายนอกพี่
โอโอเคโอเคงั้นงั้นเรามาเปลี่ยนเป็นชื่อรายการงั้นพี่แอนมีอะไรจะมาเล่าให้หนูฟังคะ
ผิงไฟวันสบาย
สาม
โอเค
โอเค
เจ้าสาวไฉไลผิงไฟดวงตานั้น
โอเค รับไปเลยค่ะ
เจ้าสาวไฉไลผิงไฟแล้วก็ร้องไห้
โอเคค่ะรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เจ้าสาวเจ้าสาว เจ้าสาวไฉไล
ตอกติ๊กตอกดอมค่ะ
เจ้าสาวไฉไล
เจ้าสาวไฉไลหนึ่ง
ผิงไฟ
ผิงไฟสอง
วันสบาย
วันสบายสามได้ไปเลยค่ะ
ดวงตานั้น
ดวงตานั้น
เจ้าสาวไฉไล
เจ้าสาวไฉไลสอง
ผิงไฟครับ
ผิงไฟสามโอเค
เพราะเธอรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและวันดาว ช่วยดูแลเธอ ที ช่วยดูแล